The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 455 เทเลพอร์ต 2 แปลนิยายวันศุกร์ที่ 10 สิงหาคม 2018 วงเล็บจากผู้แปลนะครับ จากซอมบี้ปีศาจเป็นปีศาจผีดิบนะครับผมครับ มันเหมือนกับที่ข้าคาดไว้ สายเลือดทั้งสองมีความหนาแน่นและก้าวร้าว ข้าแทบไม่สามารถเปลี่ยนเป็นตราที่เปิดใช้งาน แองเจเล่สังเกตเห็นว่าสายเลือดที่แข็งแกร่งส่วนใหญ่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับสายเลือดทั้งสอง พวกมันมีความหนาแน่นและลุกลาน สายเลือดยักษ์ตาเดียวและสาวแมงป่อง ของแองเจเล่ไม่หนาแน่น ดังนั้นพวกมันจึงผสมเข้าด้วยกัน ดังนั้นข้าจะต้องมุ่งเน้นไปที่สายเลือดเดียว ถ้าข้าต้องการคืบหน้าไปขั้นต่อไป แองเจเล่เริ่มคิด ตราสายเลือดใหม่ทั้งสองที่เขาได้รับมันเปิดใช้งานตลอดเวลา และมันจะเป็นปัญหา ปัญหาหลักคือถ้าเขาเปิดใช้งานตราระหว่างการต่อสู้ พลังสายเลือดจะถูกใช้อย่างสมบูรณ์ และมันจะเป็นการเสียพลังงานเปล่า แองเจเล่กำลังเดินไปตามเส้นทางของพ่อมดโบราณด้วยความช่วยเหลือของคำปราศัยงานศพของอีลิส และเขาก็มีความคิดทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำ เขาไม่มีอาจารย์ ดังนั้นเขาจึงต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง เขาจะปฏิบัติตามแผนการของเขา เมื่อเขาเตรียมตัวเต็มที่แล้วตัวด้วย คำปราศัยงานศพของอีลิสไม่ได้ออกแบบสำหรับมนุษย์ ถ้าข้าจะมุ่งเน้นไปที่สายเลือดหนึ่ง ซึ่งข้าควรเลือกสายเลือดไหน แองเจเล่พยายามตัดสินใจสิ่งสำคัญ เขามี5ตัวเลือก สายเลือดยักษ์ดวงดาว สายเลือดบุตรแห่งดวงอาทิตย์ สายเลือดมังกรกระดูก สายเลือดยักษ์ตาเดียว และสายเลือดของสาวแมงป่อง กระดูกอื่นที่ทำให้เขาได้รับ กระดูกอ่อนแอมากกว่าสายเลือดเหล่านี้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้พิจารณา ตามลักษณะทั่วไป สายเลือดยักษ์ตาเดียว และสายเลือดสาวแมงป่องอ่อนแอกว่ามังกรกระดูก อย่างไรก็ตาม มังกรกระดูกดูอ่อนแอกว่ายักษ์ดวงดาว และบุตรแห่งดวงอาทิตย์ นอกจากนี้สายเลือดยักษ์ตาเดียวได้ประสานกับสายเลือดแมงป่องแล้ว ถ้าเองเจเล่ยอมแพ้กับสายเลือดประสาน เขาจะเริ่มจากศูนย์ และพลังร่างที่แท้จริงของเขาจะลดลงอย่างมาก พลังของร่างที่แท้จริงของเองเจเล่ใกล้กับพ่อมดระดับ 6 อย่างไรก็ตาม ถ้าเขายอมแพ้สายเลือดประสาน ระดับพลังของเขาจะตกลงไปกับเท่ากับพ่อมดระดับ 3 แม้ว่าเขาสามารถก้าวหน้าได้เร็วขึ้นเมื่อสายเลือดระดับสูงขึ้น แต่มันก็ยังต้องใช้เวลา ข้าไม่เคยได้ยินยักษ์ดวงดาวและมังกรหัวกระดูก แต่ข้ารู้ว่าพลังของยักษ์จะมาพร้อมกับราคา มันใช้เวลาเป็นพันปีสำหรับยักษ์ที่เข้าถึงศักยภาพของเขา ข้าจะไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนั้น แม้ว่าข้าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นร่างวิญญาณ แองเจเล่วิเคราะห์ มังกรหัวกระดูกเป็นมังกร อย่างไรก็ตาม มังกรรับผู้สืบทอดอย่างจริงจัง ตรามังกรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับมังกร และสายเลือดของพวกเขาก็อ่อนแอถ้าปราศจากวิญญาณของผู้สืบทอด ถ้าข้าไม่สามารถหาความรู้จากตรา ข้าก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากพลังของมังกรได้ บุตรแห่งดวงอาทิตย์ แองเจเล่ชอบบุตรแห่งดวงอาทิตย์มากที่สุด จากข้อมูลที่เขามี แองเจเล่รู้ว่าบุตรแห่งดวงอาทิตย์ได้รับการปรากฏตัวขึ้นหลายครั้งในช่วงสงครามโบราณ ในช่วงสงครามพ่อมด พ่อมดโบราณบางคนได้สื่อสารกับดินแดนอื่น และช่วยบุตรแห่งดวงอาทิตย์ส่งผ่านเงาเข้าไปในโลกพ่อมด การมาถึงของเงานำภัยมาสู่โลก และสิ่งมีชีวิตบางตัวได้ถูกเผาเป็นขี้เถ้าภายใต้อุณหภูมิที่สูง สถานการณ์จะเลวร้ายลง ถ้าพ่อมดสื่อสารกับบุตรแห่งดวงอาทิตย์ที่มีพลังแข็งแกร่งกว่านี้ แองเจเล่กำลังดิ้นรน เขาไม่ได้ต้องการยอมแพ้กับสายเลือดผสาน ช่างมันเถอะ ข้าสามารถรอจนกว่าจะกลับไปที่ดินแดนแม่น้ำวิญญาณ แคก แองเจเล่เริ่มไออีกครั้ง ด้วยความเสียหายน้ำแข็งจากมังกรตาโบทำให้เขารู้สึกไม่สบายอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน สายเลือดที่ก้าวร้าวของบุตรแห่งดวงอาทิตย์อาจช่วยข้าจัดการกับความเสียหายน้ำแข็ง แองเจเล่พึมพำในขณะที่เขาทำความสะอาดรูนจากโต๊ะ แองเจเล่เป็นพ่อมด แต่เขาก็ยังเป็นมนุษย์ ถ้าเขาไม่สามารถกลั่นวิญญาณของเขาได้ เขาก็จะไม่สามารถรองรับพลังของสายเลือดของเจ้าของได้ บุตรแห่งดวงอาทิตย์ได้ดับไปในหลายปีแล้ว และมันแทบเป็นไปไม่ได้สำหรับแองเจเล่ที่จะพบกับสิ่งมีชีวิตนี้อยู่ แองเจเล่ทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเขากำลังสกัดสายเลือด และกลับไปที่หน้าต่าง และจ้องไปที่กระแสวนที่กำลังหมุน เขาตัดสินใจที่จะรอ teleport ด้วยการทำสมาธิ หลังจากผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมง จานสีขาวก็สั่นสะเทือน มีเสียงเข้มดังในเรือ กลุ่ม3ของลอร์ดผีดิบ มาโกร โปรดเตรียมตัวเข้าประตู กลุ่ม4เตรียมตัวให้พร้อม สายฟ้าได้ร้องอยู่นอกหน้าต่าง และมีจุดสีดำนับไม่ถ้วนที่ดูเหมือนมดอยู่ข้างล่างเมฆ พวกมันทั้งหมดมุ่งหน้าไปที่กระแสวน แองเจเล่มองไปที่จุดสีดำและสังเกตเห็นว่าพวกมันเป็นค้างคาวขนาดมหึมา ค้างคาวบินไปในกระแสวน พวกมันดูเหมือนแมลงที่เข้าไปในกองไฟ มีค้างคาวสีดำนับไม่ถ้วนในสายตาของแองเจเล่ ฟุบ มีค้างคาวผ่านหน้าต่าง มันหมุนในอากาศหลายครั้งและเข้าไปที่ฝูง ฟุบ มีเสียงแปลกๆที่ดูเหมือนมาจากสัตว์ดังก้องในอากาศ ตุบตุบตุบ แองเจเล่ได้ยินเสียงดังแต่ช้าดังมาจากด้านล่าง มันเป็นเสียงฝีเท้า ยักษ์สูงมากกว่า10 เมตรกำลังเดินไปที่กระแสวนอย่างช้าๆ บนพื้น ยักษ์มีผิวหนังสีเทาและมีร่างกายล่ำสัน หัวของเขาดูเหมือนเปลือกไข่ยักษ์ที่มีหัวทารกอยู่ข้างใน หัวเปล่านั้นมองไปรอบๆ อย่างอยากรู้อยากเห็น ยักษ์แต่ละคนดูเหมือนทารกที่กำลังสวมชุดนักรบอวกาศ นักบินอวกาศนะครับผมนักรบอวกาศแหละ ยักษ์ก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และมีหมาป่าสีขาวผ่านไป เสียงที่เกิดจากกองทัพดังมาก ทหารทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปที่กระแสวนโดยไม่ได้ลังเล แองเจเล่หยุดทำสมาธิและมองไปที่ฉากอย่างเงียบๆ ยักษ์ หมาป่า ค้างคาวสีดำ และอัศวินมังกร ของปีศาจตากำลังมุ่งหน้าไปที่กระแสวนอย่างช้าๆ พวกมันดูเหมือนแม่น้ำสีขาวและสีดำ ท่านฟีนิกซ์ ท่านพร้อมหรือยัง เรากำลังเข้าประตู เสียงของหญิงดังมาจากข้างนอก แองเจเล่หันกลับไป เข้ามา แอด ประตูเปิดโดยตัวมันเอง และมีหญิงผมสีดำกำลังยืนอยู่ข้างประตู ผู้หญิงกำลังสวมชุดเดรสสีขาว แต่ไม่มีการแสดงออกทางสีหน้าใดๆ กลิ่นเหม็นจากร่างกายของผู้หญิงน้อยลอยในอากาศ ในขณะที่เปิดประตู แองเจเล่เดินผ่านเธอเหมือนเขาไม่ได้กลิ่น ไปกันเถอะ ข้าเดาว่ากระดูกได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ค่ะ ท่าน เธอตอบเสียงเย็น ขอบคุณสำหรับการดูแลข้าในตอนที่เรากำลังรอ แองเจเล่พูดในขณะที่เขาเดิน ข้าหวังว่าท่านจะไม่รังเกียจกลิ่น เธอดูไร้อารมณ์ แต่มันฟังดูเหมือนเธอโอดครวญโดยเหตุผลบางอย่าง แองเจเล่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง ทันใดนั้นเขาก็หยุดและมองไปที่เธอ เจ้าเป็นมนุษย์ใช่ไหม มันไม่สมเหตุสมผล เจ้ามีร่างกายที่ดี แต่มันมีกลิ่นเหม็น เขายกมือขวาขึ้นและจับไปที่คางของเธอ ไม่ต้องกังวล ข้าสามารถขอกระดูกเพื่อให้เจ้าเป็นแม่บ้านของข้าได้ ถ้าเจ้าไม่ว่าอะไร ข้าไม่กังวลเรื่องกลิ่น การแสดงออกของเธอผ่อนคลายลง ดูเหมือนว่าเธอจะตกใจ เธอไม่รู้ว่าเธอควรตอบสนองอย่างไรต่อคำพูดของเองเจเล่ แองเจเล่ลูบแก้มของหญิงสาว เขาลดมือลงและเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ในที่สุดหญิงสาวก็ตระหนักว่าแองเจเล่เพิ่งพูดอะไร เธอไม่ได้โกรธเลย เธอมีความสุขกับการที่มีคนชอบเธอ หญิงสาวรู้ว่าเธอ คนรอบตัวของเธอเกลียดเธอหลังจากที่เธอเป็นปีศาจผีดิบ กลิ่นเหม็นและสิ่งสกปรกบนร่างกายของเธอจะไม่หายไป เธอโตขึ้นในทะเลกระดูกและไม่มีใครเคยชมเธอแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งมีชีวิตไม่สามารถรับมือกลิ่นที่มาจากร่างกายของเธอได้ เนื่องจากมันแย่กว่ากลิ่นของแบนชี หญิงสาวไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนสวย และรูปลักษณ์ของปีศาจผีดิบจะเปลี่ยนไปตามคนเมื่อผู้คนอื่นมองเธอโดยวิธีที่ต่างกัน ถ้าชายคนหนึ่งคิดว่าเธอเป็นคนน่าเกลียด เธอก็จะกลายเป็นคนน่าเกลียดในสายตาของชายคนนั้น เธอชินกับมันมาหลายปีแล้ว มันเป็นครั้งแรกที่มีใครบางคนและละเลยกลิ่นของเธอและร่างกายของเธอ และถือว่าเธอเป็นคนสวย หญิงสาวตกใจและตื่นเต้นและสับสนในเวลาเดียวกัน เธอไม่เคยได้รับการปฏิบัติเหมือนผู้หญิง และเกือบจะลืมไปแล้วว่าเธอเป็นผู้หญิง เธอจ้องไปที่แองเจเล่ด้วยสีหน้าและด้วยความสุขในดวงตาของเธอ แบนชีและปีศาจผีดิบ หญิงพวกเธอพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้ได้รับสิ่งที่พวกเธอต้องการอย่างแองเจเล่ไม่ได้สังเกตว่าคำพูดของเขาเปลี่ยนความคิดของปีศาจผีดิบไปอย่างสมบูรณ์ เขาเพียงแค่พยายามชมเธอเนื่องจากเธอเป็นมนุษย์ เขาเดินตามทางเดินและไปที่ทางภายในไม่กี่วินาที แองเจเล่ยืนข้างทางออก มีลมที่แรงทำให้ผมและชุดคลุมยาวของเขากระพือในอากาศ ไปกันเถอะ ฟีนิกซ์ เสียงสั่นของกระดูกมาจากด้านบน แองเจเล่หัวเราะและเลยเงยหน้าขึ้น เขาสังเกตว่ามีลูกไฟสีเขียวกำลังลอยที่กระแสวนภายใต้เมฆมืดและกระดูกอยู่ใจกลางของเปลวไฟ แองเจเล่รีบเอากรงโลหะสีดำออกมาและโยนไปข้างหน้า ฟุบ กรงเปลี่ยนเป็นกรงโลหะขนาดใหญ่พอดีกับคนหนึ่งคน กรงล้อมรอบด้วยเปลวไฟสีเขียวและมีทางเข้าที่ผิวของมัน แองเจเล่เปลี่ยนเป็นลูกไฟสีแดงและเข้าไปในกรง ตุบ เปลวไฟสีเขียวล้อมรอบกรงและเปลี่ยนเป็นสีแดง และกรงก็ออกจากทางออกทันที กรงดูเหมือนดวงดาวสีแดง มันเป็นสีแดงผ่านอากาศและบินไปในแสงวน มีดวงดาวสีม่วงอีกสองดวงปรากฏในท้องฟ้า พวกมันเข้าร่วมกับดวงดาวสีเขียวและสีแดง พวกมันทั้งหมดมุ่งหน้าไปที่กระแสวนและแสงที่พวกมันปลดปล่อยออกมาทำให้แผ่นดินสว่างขึ้น แองเจเล่ยืนอยู่ในกรง เขาพิงและคว้าราวโลหะแน่น เขาค่อยๆหันกลับไปและพิงกับราวอีกโลหะและจ้องไปที่ท้องฟ้ามืด กรงสั่นอย่างต่อเนื่องและแองเจเล่รู้สึกถึงการสั่นที่รุนแรง กรงกำลังเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดและมีค้างคาวสีดำหลายตัวกำลังบินรอบมันเหมือนผู้คุ้มกัน แองเจเล่มองไปที่ขอบของกรงที่เคลือบด้วยเปลวไฟสีเหลือง ฉากนี้มันค่อนข้างแปลก หลายนาทีต่อมาเขารู้สึกเหมือนเขากำลังตกลงไปในบ่อน้ำอุ่น มันเป็นทะเลพลังงานบริสุทธิ์ มันเป็นทะเลพลังงานบริสุทธิ์จริงๆนะครับ แล้วก็จบกันตอนที่ 455 นะครับผมขี้เกียจแก้นะครับ ตอนช่วงสุดท้ายมันจะจบแล้วว่าเอาเป็นว่ามันเป็นทะเลพลังงานบริสุทธิ์แล้วกัน โอเคครับ ไปครับ สวัสดีครับ